EP หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ข้อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษา ในส่วนของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์และประมวล กฎหมายอาญา คำถามข้อที่สี่ บริษัทสินทรัพย์ ประกันภัยจำกัด รับประกันภัยรถยนต์เก๋ง จากนางเจียมจิต เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แต่นางเจียมจิตทำสัญญาเช่าซื้อรถยนต์คันดังกล่าวจากบริษัท สหายยนต์จำกัด เมื่อวันที่สามมีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ต่อมาวันที่สิบมีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า รถยนต์เก๋งคันที่นางเจียมจิต เช่าซื้อ ถูกรถยนต์กระบะซึ่งมีนาง จำลองเป็นผู้ขับโดยประมาทเลินเล่อ ชน ได้รับความเสียหายเป็นเงิน ห้าหมื่น บาท บริษัทสินทรัพย์ประกันภัยจำกัดจ่าย ค่าเสียหายให้แก่นางเจียมจิตแล้วปรากฏว่า รถยนต์กระบะคันนั้นนางจำลองเป็น ผู้เช่าซื้อจากบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์มั่นคงจำกัด ซึ่ง ไม่มีวัตถุประสงค์และ ไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายให้ประกอบกิจการประกันวินาศภัย แต่กลับเป็น ผู้รับประกันภัยรถยนต์กระบะคันดังกล่าวไว้ จากนางจำลอง โดยนางจำลองไม่รู้มาก่อนว่า บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์มั่นคงจำกัด ไม่สามารถรับประกันภัยได้ ดังนี้ บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์มั่นคงจำกัด จะต้องรับผิดต่อบริษัทสินทรัพย์ประกันภัยจำกัด ในกรณีความเสียหาย ที่เกิดแก่รถยนต์เก๋งหรือไม่ และจะต้องรับผิดต่อนางจำลองในความเสียหายที่เกิดแก่รถยนต์กระบะ ตามสัญญาประกันภัยหรือไม่ ธงคำตอบข้อสี่ ผู้เช่าซื้อรถยนต์มีหน้าที่รับผิดในความชำรุดบกพร่องของรถยนต์ที่เช่าซื้อต่อ ผู้ให้เช่าซื้อ ผู้เช่าซื้อจึง มีส่วนได้เสียในรถยนต์ที่เช่าซื้อ นางจำลองผู้เช่าซื้อรถยนต์มีสิทธิ์ เอาประกันภัยรถยนต์กระบะได้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา แปดร้อยหกสิบสาม วงเล็บ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งศูนย์สามทับ ส พันห้าร้อยสามสิบห้า แม้นบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์มั่นคงจำกัด ผู้รับประกันภัยจะมิได้ มีวัตถุประสงค์ และ ไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมาย ให้ประกอบกิจการ ประกันวินาศภัย แต่บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์มั่นคงจำกัด กลับรับประกันภัยรถยนต์กระบะจากนางจำลอง โดยนางจำลองไม่รู้มาก่อนว่า บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์มั่นคงจำกัด ไม่สามารถรับประกันภัยได้ บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์มั่นคงจำกัด จึงยกเรื่อง นอกวัตถุประสงค์ และการ ไม่ได้รับอนุญาตดังกล่าวมาปฏิเสธความรับผิดตามสัญญาประกันภัยต่อนางจำลองไม่ได้ สัญญาประกันภัยย่อมมีผลผูกพันบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์มั่นคงจำกัด วงเล็บ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่สองหนึ่งหนึ่ง ถึง สี่สองหนึ่งสอง ทับสองพันยี่สิบแปด บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์มั่นคงจำกัด จึง ต้องรับผิดต่อนางจำลองในความเสียหายที่เกิดแก่รถยนต์กระบะตาม สัญญาประกันภัย บริษัทสินทรัพย์ประกันภัยจำกัด รับประกันภัยรถยนต์เก๋งจากนางเจียมจิต เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แต่นางเจียมจิตทำสัญญาเช่าซื้อรถยนต์คันดังกล่าวจากบริษัทสหายยนต์จำกัด เมื่อวันที่สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แสดงว่า ขณะทำสัญญาประกันภัย นาง เจียมจิตยังมิได้ มีส่วนได้เสียในเหตุที่ประกันภัย เนื่องจากนางเจียมจิตเพิ่งทำสัญญาเช่าซื้อรถยนต์เก๋งจากบริษัทสหาย ยนต์จำกัด หลังจากบริษัทสินทรัพย์ ประกันภัยจำกัดรับประกันภัยรถยนต์เก๋งจากนางเจียมจิตแล้ว สัญญาประกันภัยระหว่างบริษัทสินทรัพย์ประกันภัยจำกัดและนางเจียมจิตจึง ไม่ผูกพันคู่สัญญา แม้นบริษัทสินทรัพย์ประกันภัยจำกัดจะจ่ายค่าเสียหายให้นางเจียมจิตแล้ว บริษัทสินทรัพย์ประกันภัยจำกัด ก็ไม่อาจรับช่วงสิทธิ์ของนางเจียมจิตมาเรียกร้อง ค่าเสียหายจาก นางจำลองได้ วงเล็บ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หกสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยสามสิบแปด บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์มั่นคงจำกัด จึง ไม่ต้องรับผิดต่อบริษัทสินทรัพย์ประกันภัยจำกัด